สวัสดีครับผมเจวรปัฐนะครับหลังเกมเมื่อวานที่ผ่านมา เอ เอฟ ซี Champions League Elite รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดที่สองครับการเดินทางไปเยือนยะโฮดารุนทักซิมจากมาเลเซียอีกครั้งหนึ่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหลังจากเคยเสมอกันมาด้วยสกอร์ ศูนย์ศูนย์ ที่สนามสุลต่านอิบราฮิมแห่งนี้แต่เกมเมื่อวานเนี่ยต้องมีผู้แพ้ชนะเพราะว่าเป็นน็อกเอาท์นัดที่สองและแฟนบอลก็ให้ความสนใจเข้าชมเกมในสนามผมคิดว่าน่าจะเป็นสถิติตลอดกาลตั้งแต่เปิดใช้สนามมาเลยนะครับเพราะว่าบรรยากาศแฟนบอลเนี่ยไม่ต่างจากลีกใหญ่ในยุโรปเลยซึ่งแสงสีเสียงและเสน่ห์ของสนามแห่งนี้เนี่ยไม่น้อยหน้าใครในเอเชียจริงๆแต่ในแง่ความกดดันของทั้งสองทีมผมว่าประตูแรกมันก็จะเป็นเครื่องชี้วัดอย่างที่เคยวิเคราะห์เอาไว้ก่อนเกมเพราะมันจะบอกทุกอย่างนะครับว่าการบ้านที่ทั้งสองทีมได้เตรียมมาฝั่งไหนจะต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้ามากกว่ากันโดย สิบเอ็ด ตัวแรกของทั้งสองทีมเนี่ยผมอ่านใจออสมาลอสเกือบจะถูกเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งเดียวจากนัดที่แล้วที่เสมอกับยะโฮในบ้านของตัวเองก็คือเอาเคอร์ติสกู๊ดลงเป็นตัวจริงแทนที่ของคิมมินฮยอกโดยที่เหลือก็หน้าเดิมหมดและสามประสานแดนหน้าก็ฝากความหวังไว้ที่บิโซลี่โบอาเคียและสุพนัทที่เป็นนักเตะไทยเพียงคนเดียวที่ถูกส่งลงสนามขณะที่เฮกตอร์บิตอกิโอกุนซือของทางยะโฮเนี่ยก็เลือกเปลี่ยนทีมจากเกมก่อนเล็กน้อยนะครับผู้เล่นมาเลเซียก็มีสองคนคืออาริฟไอมานแล้วก็อาฟิกฟาเซอิลที่ได้ลงเล่นก่อนอัลเซโมซึ่งก็แสดงเห็นชัดเลยนะครับว่าพวกเขาเน้นเกมรุกและต้องการเพียงแค่ผลเสมอในเกมที่แล้วที่บุกมาบุรีรัมย์โดยต่างชาติก็เต็มพิกัดเหมือนเดิมนะครับโจทานวิเอราแบ็กซันและก็ซามูกัสติเยโคซึ่งเริ่มมาแป๊บเดียวเนี่ยแฟนปราสาทสายฟ้าก็ต้องช็อกนะครับหลังจากที่แบ็กซันยิงเข้าไปแล้วแต่ปรากฏว่าเขาอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าทำให้ วี เอ อาร์ ก็ริบประตูนี้คืนไปยัง ศูนย์ศูนย์ ซึ่งลูกนี้ครับเป็นลูกที่เตือนสติเกมรับของบุรีรัมย์นะครับให้กระชับพื้นที่มากยิ่งขึ้นเพราะว่าจังหวะที่อาลิฟไอมาเนี่ยไขว้หลบ สามถึงสี่ คนครับตรงนั้นที่มัวแต่ไปให้ความสนใจจังหวะการเล่นของทางอาลิฟไอมานจนลืมดูโจนาธานเวียร่าที่พุ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษพอหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มเป็นทีของทีมเยือนบ้างนะครับมีโอกาสจากบิโซลี่แต่ยิงไปติดเซฟของซูบิโอเร่จากนั้นยะโฮครับก็กลับมาครองเกมตามสไตล์ที่พวกเขาต้องการจะเล่นในแมตช์นี้นะครับก็เหมือนกับเกมก่อนแหละครับบ้านใครบ้านมันและก็ดูจะกดดันบุรีรัมย์ได้ดีกว่าเกมที่แล้วการเก็บบอลหน้าลายเกมรับของปราสาทสายฟ้าแล้วก็การสร้างโอกาสค่อนข้างจะต่อเนื่องแต่ก็มีลูกหนึ่งที่เป่าปากนะครับจากจังหวะที่คิสปิมเนี่ยสกัดบอลไม่ดีครับแทบจะไปตั้งให้ฟาเซอิลนะครับได้ยิงเลยแต่บอลมันดันไปชนเสาชนิดที่นิวเอทริตเนี่ยก็ได้แค่มองแล้วจะว่าไปเนี่ยก็มีดวงเหมือนกันนะครับส่วนอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนที่ทำให้บุรีรัมย์เล่นยากขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นแผงมิดฟิลด์ที่ปีเตอร์ซูเนี่ยโดนใบเหลืองค่อนข้างจะเร็วนะครับในช่วงครึ่งแรกก็เลยทำให้การเข้าสกัดของเขาต้องลดความอันตรายถึงเนื้อถึงตัวของยะโฮลงไปเยอะมากตรงนี้มันไปเข้าทางเจ้าถิ่นเลยเพราะเขาก็ทำการบ้านมาดีนะครับพยายามจะปิดทางคิสปิมเหมือนในเกมที่แล้วแล้วก็รู้ว่าฟุตบอลเนี่ยจะขึ้นทางคิสปิมอยู่แล้วและต้องมีปีเตอร์ซูเนี่ยไปเล่นร่วมเลยกลายเป็นว่าก็ขึ้นเกมไม่ค่อยจะถนัดนะครับเพราะว่าคิสปิมเองเนี่ยก็ไม่ใช่วิงแบ็กธรรมชาติแต่เกมรับใน pass ที่ต้องคอยสกัดกั้นแล้วก็ช่วยเพื่อร่วมทีมในจังหวะสุดท้ายก่อนที่บอลจะถึงเอทโทริตเนี่ยแทบทุกครั้งผมว่าต้องชมทั้งเคนเนตดูเกิล และก็โคมยองซอกที่เด่นมากๆเลยนะครับเอาอยู่แทบจะทุกจังหวะเลยลามไปจนถึงครึ่งหลังเนี่ยก็ยังมาตรฐานไม่ตกจนท้ายครึ่งแรกเนี่ยโอกาสของบุรีรัมย์ก็มาอีกครั้งหนึ่งนะครับซูเบเร่เนี่ยออกมาตัดลูกฟรีคิกพลาดแต่สุพนัทเนี่ยก็มงหลุดกรอบไปก็เลยกลายเป็น ศูนย์ศูนย์ ที่แฟนบอลแทบจะทำใจเหมือนกันนะครับบอกเกมคู่นี้อาจจะยืดเยื้อมองไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีก็มีความเป็นไปได้แต่พอครึ่งหลังมาเนี่ยก็ส่วนหนึ่งนะครับต้องชมทางเจ้าถิ่นยะโฮด้วยเพราะพวกเขาพยายามจะยกระดับเกมให้เร็วขึ้นบุรีรัมย์ก็เลยมีช่องในการที่จะโต้กลับฉะนั้นสถานการณ์ในการ transition เปลี่ยนจากรับเป็นรุกเนี่ยมันก็เลยได้ใช้ซึ่งก็ไม่ได้เกิดกับบุรีรัมย์ฝั่งเดียวนะครับยะโฮเองเขาก็มีโอกาสได้สวนเหมือนกันแต่คนที่เด่นเนี่ยกลายเป็นว่าปีเตอร์ซูกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแม้ว่าจะมีเหลืองติดตัวแต่จังหวะดักตัดบอลชิงเล่นก่อนของเขาเนี่ยก็ทำให้โกรันคาสิตมีโอกาสที่จะขึ้นไปเล่นเกม pressing กดดันแล้วก็ตัดบอลจากผู้เล่นของยะโฮมากขึ้นจนสุดท้ายเนี่ยคาสิตก็ไปเอาบอลจากเท้าของเวียร่ามานะครับแล้วพื้นที่มันเปิดเยอะมากๆเลยแต่เหมือนเจ้าตัวเนี่ยเลือกจะหาจังหวะแต่งแล้วยิงซึ่งถือว่าผิดพลาดในการตัดสินใจเพราะปริมาณผู้เล่นของบุรีรัมย์ตอนนั้นเนี่ยมากกว่าคนหนึ่งแล้วขวาเนี่ยก็มีสุพนัทรออยู่แต่กลายเป็นว่าจังหวะอ่านสกัดของกองหลังยะโฮบอลมันดันปลิ้นมาเข้าทางของสุพนัทเหมือนตั้งให้เลยนะครับและแบงก์ก็ไม่ทำให้ผิดหวังต่างชาติจบไม่ได้เดี๋ยวแบงค์รับจบเองนะครับปั่นไซด์โค้งได้ซ้ายข้ามทั้งกองหลังอย่างเชนรอรี่และก็ผ่านมือของซูเบเร่ที่พยายามจะบินไปแล้วแต่ไม่ทันจริงๆกลายเป็นว่าจังหวะเล่นที่โดนตัดได้ของบุรีรัมย์เนี่ยถือเป็นเคราะห์ร้ายของยะโฮที่โดนลูกนี้และเป็นช่วงเวลาสำคัญด้วยนะครับแม้จะเหลือเวลาอีกสักพักใหญ่เลยในการที่จะเอาคืนแต่มันก็เข้าสู่หนึ่งชั่วโมงของเกมพอดีฉะนั้นช่วงที่เหลือเนี่ยยะโฮก็ไม่มีทางเลือกนะครับต้องทำทุกอย่างเพื่อให้เกมมันเร็วขึ้นและก็ต้องยอมเสี่ยงที่จะเปิดพื้นที่ของตัวเองเพื่อดันสูงไปเล่นเกมรุกแต่หลังจากนั้นเนี่ยปราสาทสายฟ้าก็ซื้อเกมรับให้เลยนะครับอาการบาดเจ็บของสุพนัทเหมือนตาสุดท้ายฝืนไม่ไหวต้องถูกเปลี่ยนตัวออกก็ไม่รู้ว่าจะกระทบกับทีมชาติหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าน่าจะเล่นได้นะครับต่อให้ไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอิชิก็น่าจะหนีบเก็บไว้ด้วยเพราะว่าเป็นเกมที่ไม่ต้องเดินทางอะไรนะครับเล่นในบ้านของเราทั้งสองนัดชั่วโมงนี้ทั้งบุรีรัมย์แล้วก็ทีมชาติขาดสุพนัทเนี่ยเหมือนขาดเธอขาดใจจริงๆพอหลังจากนั้นเนี่ยซื้อเกมรับนะครับก็ทยอยเปลี่ยนเอาสัสลักแทนที่ของโบอาเคียส่งคิมเมียยอกไปแทนที่ของเทอร์ติสกู๊ดที่มีใบเหลืองเจฟสันทาบินัสก็ไปแทนสุพนัทและก็พิธิวัฒน์เนี่ยแทนคิสปิมคือบุรีรัมย์ก็เสี่ยงเป็นเสี่ยงกันนะครับก็คงมั่นใจว่าสกอร์เดียวเนี่ยน่าจะเอาอยู่แต่ยะโฮเนี่ยก็มาไม่พักเลยนะครับจวนเจียนจะได้หลายลูกเหมือนกันแต่ก็มีขาดขาดเกินเกินอยู่บ้างทำให้ความต่อเนื่องในการกดดันใส่บุรีรัมย์เนี่ยอาจจะมีขาดตอนจากการที่ฟุตบอลมันออกไปว่างหรือว่าเข้ามือนิวเอทริตซึ่งก็เล่นกับเวลาได้นิดหน่อยจนท้ายเกมนะครับคือมันจะหมดเวลาแล้วถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยลูกนี้น่าจะเก้าสิบเจ็ดก็คือทดเจ็ดนาทีได้นาทีสุดท้ายของการทดเวลาจากลูกวอลเล่ของทางฮอเก้โอเบกอนตัวสำรองที่ถูกเปลี่ยนลงมาแต่สุดท้าย วี เอ อาร์ confirm มาว่าเป็นลูกล้ำหน้าซึ่งในสนามเนี่ยก็ไม่ให้ประตูนะครับเพราะว่าผู้ช่วยผู้ตัดสินเนี่ยยกธง confirm เหมือนกันว่าลูกนี้เป็นลูกล้ำหน้าโอ้ก็โดนขวดว่อนสนามเลยนะครับจากแฟนบอลที่โยนใส่ลงไปตรงมุมนั้นที่ linesman คนนั้นยกธงคือเอาจริงดูตามภาพเนี่ยผมว่ามันก้ำกึ่งมากๆนะครับดูไม่ออกเลยว่าดิออนคูลส์กับทางโอเบกอนเนี่ยใครอยู่สูงกว่ากันแต่ที่แน่ๆเนี่ยถ้าตอบด้วยสายตาไม่ได้ยังไงก็ต้องตีเส้นสามมิติซึ่งผมคิดว่าเขาน่าจะมีการตีเส้น confirm แต่ว่าทีมงานถ่ายทอดสดของมาเลเซียกับ วี เอ อาร์ เนี่ยอาจจะสื่อสารกันไม่ทันจนมันจบเกมการแข่งขันเพราะว่าทันทีที่ผู้ตัดสินได้สัญญาณจาก วี เอ อาร์ ปุ๊บเนี่ยเขาก็เป่าจบเกมทันทีเพราะถ้าเกิดดูจากสไตล์การ switching ฟุตบอลของการถ่ายทอดสดที่มาเลเซียเนี่ยหลายจังหวะสำคัญเนี่ยไม่ค่อยมีเหตุการณ์มาให้ดูเหมือนตอนที่ผมเคยพากย์ยะโฮเสมอกับบุรีรัมย์ ศูนย์ศูนย์ ในรอบ league stage เนี่ยจังหวะภาพช้าต่างๆก็คล้ายๆแบบนี้เลยกว่าจะได้ดูก็ต้องปล่อยเวลาผ่านทิ้งไปนานมาสมควรจะไงก็ช่างครับแต่สุดท้ายบุรีรัมย์ได้ผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายของ เอ ซี แอล Elite นะครับด้วยสกอร์รวมสองนัด หนึ่งต่อศูนย์ จะต้องไปแข่งที่ซาอุดิอาระเบียในสนามกลางนะครับแบบนัดเดียวจบเลยรอบต่อไปก็จะจับสลากเลยนะครับสิบสี่มีนาคมนี้แล้วก็จะแข่งขัน ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก เมษายนแน่นอนว่าต้องวุ่นวายละครับเพราะว่าโปรแกรมไทยลีกนัดสุดท้ายคือ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี่คือสถานการณ์ที่ผมอยากให้เกิดขึ้นมากเพราะอยากเห็นการแก้ปัญหาของไทยลีกและก็สมาคมนะครับว่าจะจัดการเรื่องนี้ยังไงหลังจากที่ให้สิทธิ์ในการเลื่อนมาอย่างต่อเนื่องเพราะถ้าเกิดว่าจะเลื่อนนัดสุดท้ายของไทยลีก ยี่สิบเจ็ด เมษายนเนี่ยเงินเดือนของนักฟุตบอลนะครับที่มีการทำสัญญาไว้เพียงแค่สิ้นเดือนเมษาถ้าไปเตะพฤษภาจะเคลียร์กันยังไงคือมันต้องเคลียร์ทั้งลีกเพื่อบุรีรัมย์ทีมเดียวก็ไม่ใช่จะไปเตะสามสิบเมษาก็ไม่ได้เพราะบุรีรัมย์มีเกมนัดสองของช้อปปี้คัพเจอกับ บี จี อยู่ในปฏิทินแล้วและถ้าเกิดว่าผ่านเข้ารอบในศึก เอ ซี แอล Elite ก็ต้องอยู่ตรงนั้นยาวๆตอนนี้มีทางเดียวนะครับถ้าเกิดจะให้แฟร์จบทุกฝ่ายคือบุรีรัมย์ต้องมีผู้เล่นชุดที่สองเจอกับหนองบัวในเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลเพราะว่าถึงตรงนั้นเนี่ยคุณน่าจะคว้าแชมป์ไปแล้วไม่น่ามีผลอะไรแต่ถ้าเกิดยังไม่คว้าแชมป์เนี่ยก็ต้องเป็นปัญหาของบุรีรัมย์ในการไปจัดการตัวเองแต่ถ้าเกิดใครฟังคลิปก่อนหน้านี้ของผมเนี่ยผมก็ได้ข่าวมานะครับว่าเขามีการเตรียมเซตไว้แล้วว่าเกมฉลองแชมป์ไทยลีกเนี่ยคือเกมที่เจอกับ บี จี วันที่สิบสองเมษายนดังนั้นบุรีรัมย์ก็น่าจะมั่นใจว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรหลังจากนี้แล้วนะครับในการเล่นสโมสรเอเชียและก็ถ้วยทุกใบโดยที่จะไม่มีการเลื่อนเกิดขึ้นอีกส่วนในรอบแปดทีมสุดท้ายเนี่ยต้องรอดูนะครับว่าจะต้องเจอกับใครคือต้องไขว้ไปเจอกับทีมจากเอเชียตะวันตกแน่นอนไม่เจอทีมฝั่งตะวันออกแล้วทั้งจีนเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยเราเจอหมดแล้วนะครับรอบนี้คือจะไขว้ไปเจอกับอีกฝั่งหนึ่งทั้งอัลนาเซอร์ของคริสเตียโนโรนัลโดอัลซาดจากกาตาร์ส่วนอีกสองทีมเนี่ยผลก็คือเดี๋ยวจบตอนตีห้านะครับก็ไปตามข่าวแล้วกันเพราะว่าคลิปของผม on ไปเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งอัลอาลีกับอัลรายานจากกาตาร์หรือว่าอัลฮิลาลจากซาอุดิอาระเบียและก็ปัตตกอจากอุซเบกิสถานซึ่งไม่ว่าจะเจอใครนะครับมูลค่าของทีมแล้วก็ความเข้มข้นของเกมก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆให้กับผู้เล่นทุกคนอย่างแน่นอนพร้อมกับการการันตีเงินที่ถือว่ามหาศาลนะครับกับการรับไปอีกเพิ่มสิบสี่ล้านบาทจากการเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายเป็นเงินกินเปล่านะครับแล้วรวมของเดิม ทั้งเงินที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันค่าชนะในรอบแบ่งกลุ่มรอบน็อกเอาท์เบสเสร็จตอนนี้บุรีรัมย์รับรวมไปเนี่ยห้าสิบเจ็ดล้านกับอีก หนึ่งแสน บาทนะครับและก็จากชัยชนะในเกมนี้ก็ทำให้ค่าสัมประสิทธิ์ของลีกไทยนะครับก็เอาเป็นว่าเกรดของลีกแล้วกันพูดกันง่ายๆเนี่ยก่อนหน้านี้เราอยู่ที่สี่ตามหลังลีกของจีนพอบุรีรัมย์ชนะนะครับในเว็บไซต์อย่าง Footy Ranking ก็มีการอัปเดตอันดับเรียลไทม์นะครับปรากฏว่าแต้มของลีกไทยเพิ่มเป็น ห้าสิบสี่จุดแปดเจ็ดสาม ก็แซงขึ้นมาอยู่ที่สามของเอเชียแทนที่จีนหลังจากที่ซ่างไห่พอร์ตก็แพ้ให้กับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสจากเจลีกทำให้ตอนนี้เราต้องจับตาดูนะครับว่าเซี่ยงไฮ้เซินหัวที่มีโปรแกรมเจอกับคาวาซากิฟรอนตาเล่จะผ่านได้หรือเปล่าเพราะถ้าเกิดว่าเซี่ยงไฮ้แพ้นั่นหมายความว่าลีกจากจีนจะเสียอันดับสามให้กับไทยลีกและก็จะทำให้ฤดูกาล สองพันยี่สิบหก ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด หรือว่าอีกสองปีข้างหน้าเนี่ยไทยลีกเราก็จะได้โควต้าเล่น เอ เอฟ ซี Champions League ในรอบแบ่งกลุ่มหรือว่า เอ ซี แอล Elite เนี่ยเพิ่มเป็นสองทีมแล้วก็เล่นในรอบ Play-off เปิดบ้านเจอทีมจากจีนรวมถึงอีกหนึ่งสล็อตนะครับจะเป็น เอ เอฟ ซี Champions League สอง ซึ่งจะทำให้สโมสรไทยเนี่ยได้เกมการแข่งขันที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้นในระดับนานาชาติหลังจบเกมเนี่ยออสมาลอสครับก็ชื่นชมนะครับบอกว่าบรรยากาศแฟนบอลเต็มสนามไม่ใช่เกมที่ดีที่สุดของลูกทีมและก็ของบุรีรัมย์ครึ่งแรกมีโอกาสโต้กลับแต่พื้นที่ยังไม่เปิดเยอะมากแต่พอครึ่งหลังเนี่ยยะโฮบุกเยอะมันก็เลยมีพื้นที่ให้พวกเขาได้โต้แล้วเกือบได้ สองถึงสาม ลูกพยายามจะบอกนักเตะว่าให้ใจเย็นๆไม่ว่าจะสถานการณ์เป็นยังไงแม้ว่าเกมจะไม่ตรงกับแผนที่วางไว้ต้องพยายามปรับตัวไปกับมันทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยทีมเสียประตูเยอะไปสองเกมก็คือการเจอกับมารินอสแล้วก็ฟอนตาเล่แต่เกมอื่นๆเนี่ยก็ไม่เสียประตูก็เห็นชัดเจนว่าช่องว่างตรงวิงแบ็คขวาของยะโฮที่เล่นเหมือนปีกเนี่ยก็พยายามจะเจาะตรงนั้นแหละครับก่อนเกมก็บอกนักบอลว่าไม่ได้เล่นเพื่อเป็นแชมป์แต่เล่นเพื่อเกียรติยศของทีมสโมสรและก็ประเทศไทยและทีมก็ทำได้ดีมากก็ยังเหลือเวลาอีกมากในการเตรียมตัวก่อนจะเจอทีมจากโซนตะวันตกที่เต็มไปด้วยทีมเงินถุงเงินถังของเศรษฐีน้ำมันทั้งหลายพร้อมกับผู้เล่นระดับพระกาฬจากลีกของยุโรปทั้งนั้นเลยส่วนสุพนัทนะครับได้ Man of the Match ก็บอกว่าต้องให้เครดิตกับเพื่อนร่วมทีมที่ทำให้เขาเล่นง่ายขึ้นการซ้อมด้วยกันก็รู้เลยว่าควรยืนตรงไหนจังหวะไหนใครควรจะรับบอลหลายคนก็พยายามบอกกันนะครับสื่อสารกันก็พยายามทำให้โค้ชมั่นใจในตัวเขาขณะที่เรื่องของรูปเกมเนี่ยบุรีรัมย์ก็จะเห็นชัดเลยนะครับว่าไม่ได้เปลี่ยนโครงสร้างอะไรมากมายแต่เพิ่มหน้าที่แดนบนคือโบอาเคียเนี่ยจะเป็นตัวยืนปักอยู่ด้านบนก็คอยค้ำใส่แนวรับของทางยะโฮส่วนสุพนัทกับบิโซลี่เนี่ยก็จะส่ายไปตามพื้นที่ว่างนะครับเล่นแบบอิสระสลับตำแหน่งกันไปมาเพื่อสร้างความสับสนให้กับตัวประกบของยะโฮซึ่งมันก็มีจังหวะที่ได้ผลและก็ไม่ได้ผลนะครับนัดนี้โบอาเคียถือว่ายังต่ำกว่ามาตรฐานในเรื่องของการเก็บบอลแต่สุดท้ายโจทย์อื่นเขาก็ยังพยายามทำเพื่อทีมนะครับเล่น pressing แดนบนการพยายามกดดันแนวรับของคู่ต่อสู้ด้วยรูปร่างที่สูงใหญ่ก็พยายามที่จะชนนะครับดึงตัวประกบให้ได้อย่างน้อยสองคนขึ้นไปเพื่อเปิดพื้นที่ให้กับบิโซลี่หรือว่าแบงค์เองเนี่ยได้เล่นกับบอลและก็มีเวลาในการ create เกมสร้างสรรค์มากขึ้นส่วนแนวรับของปราสาทสายฟ้านะครับต้องชมหลายคนเลยนะครับดีเวทริตเนี่ยก็เซฟจ่าๆไปสามครั้ง ส่วนคนอื่นๆนะครับอย่างดูก็เคลียร์บอลคนเดียวสิบสองครั้งก็เป็นตัวออกบอลที่แม่นยำไม่พอนะครับการเล่นเกมสกัดกั้นก็ยังคงทำได้ดีสกัดบอลส่วนใหญ่เนี่ยโอ้โหไม่เคยสกัดบอลไปให้คู่ต่อสู้ได้ซ้ำดาบสองเลยนะครับเคลียร์บอลฉลาดมากส่วนโคมยองซอกเนี่ยผมให้เป็นตัวเด่นสุดเลยนะครับสำหรับบทบาทในการเป็นตัวชนนะครับดวลชนะหกจากแปดครั้งนะครับแล้วก็ชิงพื้นที่ชนะสี่จากห้าครั้งสกัดทั้งหมดอีกหกครั้งแล้วก็ตัดบอลได้อีกสองครั้งคือช่วงหลังพอเปลี่ยนตัวรุกออกเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าเกมรับฉายแสงนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะยืดเยื้อถึงการต่อเวลาซึ่งถ้าเกิดต่อเวลาเนี่ยบุรีรัมย์มีโอกาสจะหงายท้องเหมือนกันเพราะตัวรุกเนี่ยถูกเปลี่ยนออกหมดแล้วก็ถือว่าออสมาเนี่ยซื้อหวยถูกในรอบนี้ไปส่วนฝั่งของยะโฮนะครับถ้าดูจาก heat map หรือว่าการเคลื่อนที่ของผู้เล่นเนี่ยพวกเขาชนะตรงกลางสนามแต่ไม่สามารถเอาชนะพื้นที่สุดท้ายของบุรีรัมย์ได้เลยนะครับคือบอลเนี่ยไปทั่วเลยมีความหนาแน่นนะครับในแดนบนสูงกว่าบุรีรัมย์แต่มันกลายเป็นว่าบุรีรัมย์เฉียบคมกว่าซึ่งลูกยิงของสุพนัทก็เน้นย้ำนะครับว่ามันเป็นคุณภาพของตัวผู้เล่นจริงๆจากนั้นครับเมื่อวานเนี่ยผมได้มีโอกาสไปร่วมงานแถลงข่าวนะครับที่มาดามแป้งหรือว่าคุณนวลพันธ์เนี่ยได้แถลงข่าวแล้วก็พูดถึงผลงานหนึ่งปีที่มานั่งตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับและประเด็นที่หลายคนจับตามองก็คือการแพ้คดีให้กับสยามสปอร์ตแล้วก็ต้องจ่ายเงินชดใช้ค่าเสียหายสามร้อยหกสิบล้านบาทพร้อมกับดอกเบี้ยซึ่งเฉพาะเรื่องนี้เนี่ยคุณนวลพันธ์ก็ยอมรับนะครับว่าต้นสามร้อยหกสิบที่ว่าใช้ยากแล้วเนี่ยบวกดอกเบี้ยอาจจะสูงถึงสองร้อยล้านด้วยนะครับเพราะว่ามันคูณ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีรวมแล้วตัวเลขกลมๆเฉพาะเรื่องนี้ก็ห้าร้อยหกสิบล้านเข้าไปแล้วนะครับเพราะว่าสยามกีฬาเองเนี่ยจะบอกว่าเขาเป็นพ่อพระจะไม่เอาเงินก็คงไม่ใช่เพราะที่ผ่านมาเนี่ยชื่อเสียงเขาก็เสียไปเยอะนะครับโดนแฟนบอลหรือว่าโดนกลุ่ม ไอ โอ ต่างๆด่าด้วยนะครับสยามกาลีบ้างสื่อส้วมบ้างชื่อเสียงพวกนี้กว่าเขาจะเอาคืนกลับมาได้เนี่ยผมว่าบางคนก็ลืมไปแล้วด้วยซ้ำและที่สำคัญเนี่ยช่วงเวลาเก้าปีผมคิดว่าถ้าเขาได้มีโอกาสนะครับได้สนับสนุนฟุตบอลไทยเนี่ยมันอาจจะไปได้ไกลมากกว่านี้ก็ได้ซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าแต่ในแง่ของข่าวสารในฐานะที่สยามกีฬาเนี่ยพยายามจะปูพรมทำสื่อในรูปแบบของตัวเองไม่ว่าจะเป็นวิธีการที่คนบอกว่าเฮ้ยมันหมดสมัยไปแล้วมันโบราณแต่มันก็ทำสำเร็จมาในช่วงที่ผ่านมาแล้วผมเชื่อว่าเขาก็จะปรับตัวตามยุคตามสมัยแต่พอเก้าปีที่ผ่านมาเขาหายจากตรงนี้ไปคุณลองไปคิดดูก็ได้นะครับว่าเก้าปีได้เงินคืนมาเนี่ยต้องไปจ่ายให้ทูสองร้อยสี่สิบล้านเขาเหลืออีกร้อยกว่าล้านเนี่ยรวมดอกเบี้ยก็ไม่คุ้มกับสิ่งที่เขาต้องสูญเสียไปแต่ในแง่ของคดีนี้เนี่ยมันจะเป็นบรรทัดฐานให้กับการบริหารจัดการของนายกสมาคมคนต่อๆไปนะครับว่าการตัดสินใจอะไรต่างๆเนี่ยคุณต้องเคารพสัญญาเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณอาจจะถูกตั้งคำถามว่าเฮ้ยคุณเอื้อประโยชน์ให้กับพวกพ้องหรือเปล่าแล้วพอเกิดเหตุการณ์นี้ไอ้คำพูดเก่าๆมันก็ย้อนกลับมาใครไม่อายผมอายหรือแม้แต่บทสัมภาษณ์สุดคลาสสิกนะครับก่อนที่จะลงจากตำแหน่งที่บอกว่าหน้าน้อยเนื้อต่ำใจประมาณว่าตัวเขาเองเนี่ยเข้ามาสมาคมในยุคที่มีกุญแจเพียงแค่ดอกเดียวไขเข้าไปเนี่ยก็เจอแต่ปัญหาแต่ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับมันมีเงินทองมากมายที่ไม่เลือกที่จะพูดมากกว่าและแบบนี้เนี่ยมันแฟร์ตรงไหนครับกับนโยบายที่ตัวเองชูนักชูหนาตอนเข้ามาเลือกตั้งนายกสมาคมและมันแฟร์ไหมล่ะครับที่บอกว่าทำทุกอย่างเป็นประวัติศาสตร์ทิ้งไว้ให้หมดแล้ว ไอเราก็เปิดดูนึกว่าขุมทรัพย์ที่ไหนได้ถังขี้มาดามแป้งก็รับไปเต็มๆผมเคยสัมภาษณ์กับมาดามแป้งแล้วผมเคยถามด้วยนะครับผมจำได้เลยว่ารู้ใช่ไหมว่าตอนที่ลงสมัครเลือกตั้งถ้าเกิดได้เป็นนายกเนี่ยซึ่งตอนนั้นก็แบเบอร์นอนมาอยู่แล้วนะครับจะต้องรับหนี้ก้อนนี้พร้อมกับคดีฟ้องร้องอย่างมากมายตอนนั้นก็มีสีหน้ายิ้มแย้มบอกว่าเคลียร์ได้แต่สุดท้ายครับพอมันเห็นตัวเลขจริงๆคดีความสิ้นสุดแล้วแข็งแกร่งยังไงก็ไม่ไหวครับร้องไห้ใครเจอแบบนี้ก็ไม่ไหวนะครับมีเงินทองมากมายก็จริงแต่มันเป็นหนี้ที่ตัวเองไม่ได้ก่อและมันก็เป็นงานจิตอาสาด้วยเงินเดือนตัวเองก็ไม่ได้รับในขณะที่ท่านสมยศสมัยมานั่งตำแหน่งนายกก็รับเดือนนึงเนี่ยรวมกันเป็นล้านนะครับของไทยลีก ห้าแสน เงินเดือนในฐานะนายกอีก ห้าแสน จนคุณอาสนธิเนี่ยเคยออกมาทำคลิปต่อว่าและก็มีหลักฐานเรียบร้อยนะครับจนสุดท้ายเนี่ยเหมือนก็มีการฟ้องร้องกันด้วยนะว่าไม่เป็นความจริงอย่างนั้นอย่างนี้แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยสมาคมตรวจสอบก็เห็นบอกว่ายังไม่ได้คืนเงินก้อนนี้ทั้งที่จริงๆกฤษฎีกาเขาตีความมาแล้วนะครับว่าท่านสมยศต้องคืนเงินเพราะว่าตามตำแหน่งนายกสมาคมเนี่ยมันรับเงินเดือนไม่ได้และผมฝากเลยนะครับว่าสามสิบสองล้านเนี่ยไม่รู้ว่าเฉพาะท่านอย่างเดียวไหมแต่มันมีคนอื่นด้วยนะครับในยุคท่านเนี่ยที่รับเงินเดือนไปไปฝากเอาคืนมาด้วยบางตำแหน่งรับเงินเดือนไม่ได้นะครับแล้วเดี๋ยวผมเจอมาดามแป้งเนี่ยผมจะบอกให้บ้างคนไหนที่รับเงินไปไปตามไล่เบี้ยเอาคืนมาให้หมดนี่จะไม่รวมนะครับหนี้ภาษีที่คงค้างจากสรรพากรด้วยตัวเลขเนี่ยก็รวมๆขั้นต่ำเนี่ยอ่ะสองร้อยถึงสี่ร้อยล้านมีแน่นอนและคราวนี้มันจะไปต่างอะไรครับจากตอนที่เข้ามาใหม่ๆก็มาบอกว่าจะมาจับโจรตอนแรกผมจำได้เลยนะครับเข้ามาเคลียร์ภาษีหลังจากที่ยุคของคุณวรวีทำทิ้งไว้โอ้โหแฟนบอลก็โอ้โห โอ อาร์ เลยเข้าข้างกันเป็นวรรคเป็นเวรสุดท้ายเนี่ยมันต้องดูกันยาวๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าพี่ออสจะออกมาชี้แจงตรงนี้ยังไงเขาก็ต้องมีเอกสารหลักฐานในแบบของเขาไม่ควรปล่อยปัญหาแบบนี้ทิ้งเอาไว้แต่ท้ายที่สุดเนี่ยตัวเลขพวกนี้ถ้าคุณนวลพันธ์ตรวจสอบแล้วไม่ชัดเจนจริงๆผมว่าไม่กล้าออกมาพูดต่อสื่อสาธารณชนแน่นอนเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเข้ามาก็ต้องการจะประนีประนอมคือปล่อยทิ้งไว้และผมจำได้เลยเขาบอกว่าถ้าไม่จำเป็นเนี่ยก็อยากจะปล่อยปัญหาเดิมเลิกแล้วต่อการเข้ามาบริหารจัดการใหม่ก็หวังจะนับศูนย์กันใหม่แต่สุดท้ายมันไม่ใช่ศูนย์ครับมันติดลบพอติดลบมันต้องเอาคืนฉะนั้นสิ่งที่ทุกคนอยากฟังก็คือการเอาเรื่องนี้เข้าสภากรรมการแล้วก็อนุมัติเลยนะครับขอเสียงส่วนรวมว่าควรจะฟ้องไล่เบี้ยไหมกับสภากรรมการชุดก่อนที่ทำให้สมาคมเสียหายซึ่งแน่นอนตัวของนายกสมาคมอย่างท่านสมยศเองก็ต้องรับผิดชอบและสภาชุดก่อนๆผมบอกเลยนะครับว่าไม่ได้เหลือเพียงแค่คุณฟลุกธนวัฒน์ของราชบุรีกับนายกเกียร์ทรงเกียรติที่อยู่กับประจวบเท่านั้นมันต้องย้อนกลับไปครับว่าใครเป็นจุดเริ่มต้นของคดีสยามสปอร์ตที่ไปยกเลิกสัญญาเขาตรงนั้นเนี่ยก็ยังเป็นคนเดิมๆฉะนั้นมันก็พูดลำบากนะครับคนก็บอกว่าเฮ้ยจะมีมวยล้มต้มคนดูไหมร้องไห้ฟรีหรือเปล่าครั้งนี้เพราะว่ามันก็พวกเดียวกันหยิกเล็บเจ็บเนื้อจะฟ้องกันได้ไงคนกันเองในวงการฟุตบอลแต่ท้ายที่สุดเนี่ยถ้ามันแยกแยะกันถูกต้องนะครับมันก็ต้องจัดการเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยหมายความว่าคุณไม่ได้หวงแหนผลประโยชน์ของตัวเองเลยเพราะท้ายที่สุดตัวเลขความเสียหายที่มันเกิดขึ้นมันก็คือผลประโยชน์และเงินที่ทุกสโมสรควรจะต้องได้จากน้ำพักน้ำแรงในการสร้างทีมสร้างสโมสรซื้อขายนักเตะต่างๆทำให้แฟนบอลเข้าสนามไหนจะมีเรื่องของลิขสิทธิ์ต่างๆด้วยนะครับซึ่งเรื่องที่เราอาจจะไม่เคยรู้กันหรือมองข้ามก็คือ Data Rights ก็คือลิขสิทธิ์เรื่องของข้อมูล และก็ Gaming Rights ก็คือลิขสิทธิ์ที่จะเอาไปทำเกมต่างๆ ซึ่งมันจะมาจากข้อมูลนะครับในการแข่งขัน เช่นใครครองบอลเท่าไหร่จ่ายบอลเท่าไหร่วิ่งเท่าไหร่ยิงประตูยังไง ข้อมูลพวกนี้นะครับมันจะถูกนำไปใช้เพื่อไปทำการ analysis หรือว่าประมวลผลออกมาแล้วก็เอาไปใช้ในช่องทางต่างๆ เช่นเว็บไซต์ในการที่จะออกราคาพนันแบบถูกกฎหมาย หรืออย่างเอาไปทำเกมเนี่ยเอาก็เอาไปทำแฟนตาซีฟุตบอล ไปทำเกมเอ่อ PlayStation แบบ Pro Evolution หรือว่า FIFA เอฟ ซี Online อะไรก็ว่ากันไป และสัญญาพวกนี้มันก็ผูกพันยาวจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ดังนั้นพอคุณไปขายให้ต่างชาติเนี่ยก็ต้องถามกลับว่าเฮ้ยจะซื้อคืนก็ยังซื้อไม่ได้ เพราะตอนขายเข้าไปเนี่ยไม่รู้ว่าใครพิจารณาให้เงินมาราคาเท่าไหร่แล้วเงินก้อนนั้นหายไปไหนแล้วพอไปซื้อคืนเนี่ยมันซื้อคืนราคาเดิมก็ไม่ได้ สุดท้ายตอนนี้เงินในบัญชีที่เหลืออยู่ที่เรียกว่า cash flow ของสมาคมเนี่ยคือ ยี่สิบเจ็ด ล้านอ่ะผมสรุปให้เห็นภาพง่ายๆเฉพาะเงินเดือนของพนักงานเนี่ยผมตีไปเลยประมาณสองล้านห้าถึงสามล้านต่อเดือนที่ทำงานในสมาคมทั้งหมดเนี่ยนะครับทั้งองค์คาพยพสามสิบสองเป็นสามสิบหก หนึ่งปีคือสามสิบหกล้านยังจ่ายเงินเดือนพนักงานไม่ได้เลยนะครับเงินที่เหลือตอนนี้แล้วหนี้สะสมเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบเก้าล้านอ่ะคุณลองบวกกับเมื่อกี้ไปนะครับประมาณสัก หกเจ็ดร้อย ล้านนี่มันปาเข้าไปเนี่ยแป๊บๆจะพันล้านแล้วแต่โอเคทั้งหมดเนี่ยมันก็สามารถทยอยชดใช้ได้แต่ปัญหาก็คือว่าหมดยุคของมาดามแป้งเนี่ยนายกคนใหม่เข้ามาเนี่ยหนี้จะหมดหรือยังแล้วใครจะอยากเข้ามาถ้าเกิดไม่เคลียร์ให้มันโปร่งใสเน้นย้ำนะครับว่าคนอยากทำฟุตบอลเนี่ยมันมีแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ทลายระบบที่มันถูกครอบงำเอาไว้เนี่ยใครเข้ามาก็เหนื่อยเพราะตรงนี้มันเป็นขุมเงินขุมทองนะครับแล้วผมบอกเลยว่าควรจะเอาหน่วยงานพวกตรวจสอบการทุจริตเนี่ยเข้ามาดูแบบจริงๆจังๆไปเลยเอาให้มันกระเจิงส่วนของฟีฟ่าเนี่ยอ่ะก็ต้องแจ้งให้มันชัดเจนนะครับว่าฟีฟ่าเนี่ยเขาจะให้เงินปีหนึ่งเนี่ยคิดเป็นดอลลาร์แล้วกัน หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นดอลลาร์ก็ตีถ้าเป็นเงินไทยตอนนี้ก็ตกประมาณสักไม่น่าจะเกินสี่สิบสี่ล้านนะครับแต่ถ้าเกิดว่าค่าเงินดอลลาร์มันสูงมากกว่านี้เราก็จะได้ตัวเลขเยอะกว่าซึ่งปีนึงอ่ะเขาตีเป็นค่าเงินดอลลาร์อยู่แล้วอยู่ที่ว่าเราจะเอาไปแลกเปลี่ยนตอนไหนก็แล้วแต่ว่าเรามีเงินเย็นมากพอหรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่าสมาคมยุคนี้คือได้มาก็แทบถอนใช้ไปนะครับมันมีอันต้องใช้อยู่แล้วปรากฏว่าพอเข้ามารับงานเนี่ยกลายเป็นว่าได้ปีหนึ่งเนี่ย เจ็ดแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ทีมงานคุณแป้งก็เลยสอบถามไปว่าอ้าวทำไมไม่ได้ปีละ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์เรื่องก็แดงอีกเพราะฟีฟ่าก็แจ้งว่าสมาคมชุดก่อนเนี่ยกู้เงินไปห้าล้านดอลลาร์ตีเป็นเงินบาทก็สักหนึ่งร้อยห้าสิบห้าล้านนะครับเลยกลายเป็นว่าฟีฟ่าเขาก็ต้องหักจากงบดุลที่เขาให้ทุกปีนะครับก็เป็นการหักคืนสิบปีเราก็เลยได้เงินบำรุงจากฟีฟ่าไม่ครบจากสี่สิบสองล้านถึงสี่สิบสี่ล้านที่ผมบอกเนี่ยเราก็เหลือมายี่สิบห้าล้านโอ้โหคราวนี้มันก็หายไปเกือบครึ่งนึงขณะที่อีกหนึ่งเรื่องโป๊ะครับก็คือเรื่องของการจ้างทนายที่ตามสัญญาตรงนี้มันเป็นส่วนของคุณเลิศศักดิ์พัฒนชัยกุลที่เป็นสภากรรมการแล้วก็มีหน้าที่เป็นประธานฝ่ายตรวจสอบทรัพย์สินของสมาคมไปตรวจพบนะครับก็คือเรื่องของการจ้างทนายเพื่อฟ้องกลับสยามกีฬาคือตอนนั้นเนี่ยมันมีประเด็นว่าพอสยามกีฬาเขาออกข่าวว่าไอ้คดีที่แพ้ปัจจุบันเนี่ยนะครับมันถึงศาลอุทธรณ์แล้วแล้วสยามสปอร์ตเนี่ยก็ชนะคดีปรากฏว่า ทางฝั่งสมาคมตอนนั้นเนี่ยเขาก็มีการออกข่าวสวนว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขาฟ้องสยามกีฬาเหมือนกันนะแล้วฟ้องตัวเลขเป็นหลักพันล้านด้วยตอนนั้นแฟนคลับทั้งสองฝั่งก็ตีกันนะครับผมพยายามอธิบายให้เข้าใจความจริงชัดเจนอ้าวก็กลายเป็นว่าไปเข้าข้างฝั่งนู้นฝั่งนี้คือมันเลอะเทอะไปหมดนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยทุกคนก็ไม่ฟังความจริงจนกลายเป็นว่าไอ้คดีเนี้ยสุดท้ายเนี่ยพอคดีที่แพ้ตัดสินปุ๊บมันก็คือมูลเหตุเดียวกันเขาก็ยกฟ้องในศาลชั้นอุทธรณ์แล้วก็จะไปขออนุญาตฎีกาศาลฎีกาเขาก็ไม่รับก็เลยกลายว่าก็ต้องเสียค่าทนายฟรีไปนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยศาลชั้นต้นก็เสียค่าทนายไป เจ็ดแสนห้าหมื่น พอศาลอุทธรณ์สู้อีกนะครับเสียค่าทนายไปอีก สามแสน พอจะไปสู้ศาลฎีกาเขาคิดอีก สามแสน แต่ปัญหาคือว่าพอศาลฎีกาไม่รับฟ้องเนี่ยไอ้เงิน สามแสน เนี่ยมันก็ควรจะคืนเข้าสมาคมมาเพราะว่าคดีมันสิ้นสุดไปแล้วแต่กลายเป็นว่าสมาคมชุดปัจจุบันเนี่ยไปตรวจสอบพบว่าได้มีการเอาเงินไปจ้างทนายมากถึงสามสิบล้านบาทโอ้โหตัวเลขมันกระโดดไปขนาดนั้นได้ยังไงคือถ้าเกิดจ้างสามสิบล้านแล้วชนะคดีนะไม่มีใครว่านะครับแต่ปัญหาคือมันแพ้คดีแล้วทำไมนายกสมยศในยุคนั้นถึงต้องยอมเสียเงินถึงขนาดนี้คือยังไงต้องรอการชี้แจงจากอีกฝั่งนึงอยู่แล้วนะครับแต่พอออกมาพูดแบบนี้ผมเชื่อว่ามันคงคุยกันแล้วแหละแต่ว่าอาจจะคุยกันไม่รู้เรื่องส่วนคำถามที่มีการบอกว่าและถ้าเกิดว่าเอาเข้าสภากรรมการบอกจะฟ้องนายกสมาคมชุดเก่ารวมถึงสภากรรมการคนก่อนๆเนี่ยสมมุติถ้าเกิดว่าสภากรรมการชุดนี้ไม่อนุมัติล่ะจะทำยังไงผมก็บอกเลยนะครับว่าเกมนี้มันได้ถูกเดินโดยกระแสสังคมแล้วและผมเชื่อว่ามติจะผ่านแบบเอกฉันท์โดยที่ไม่มีใครกล้าขัดขวางแน่นอนเพราะคอมเมนต์ในโซเชียลมันดันไปหมดแล้วครับว่านี่คือผลประโยชน์ที่สมาคมเสียไปและก็เป็นการสร้างบรรทัดฐานใหม่ๆให้กับคนเข้ามาบริหารจัดการด้วยว่าไม่ใช่คิดจะทำอะไรก็ทำหมดวาระแล้วก็ออกไปทุกอย่างก็จบสิ้นเรามีปัญหาแบบนี้กับการเมืองเน่าเฟะในประเทศเรามาเยอะแล้วครับดังนั้นเนี่ยเราควรจะต้องสร้างบรรทัดฐานให้วงการกีฬาเนี่ยมันไม่ใช่พื้นที่ให้กับคนที่คิดไม่ซื่อเนี่ยเข้ามากอบโกยซึ่งผมไม่ได้ว่าใครนะเพราะถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำผิดก็ไม่จำเป็นต้องร้อนตัวและที่สำคัญนะครับผมอยากให้พี่ออสสมยศออกมาพูดผมเชื่อว่าท่านไม่ได้ตัดสินใจเพียงคนเดียวและต้องมีเบื้องลึกเบื้องหลังถ้าเกิดจะพังก็ให้มันพังทั้งหมดเลยจะเดือดร้อนแล้วก็เป็นกระโถนคนเดียวทำไมเพราะถ้าเกิดมีคนชักใยอยู่ข้างหลังและท่านไม่ออกมาพูดเขาก็สบายใจเฉิบแต่ผมเชื่อนะไม่ว่าเรื่องนี้จะจบลงยังไงก็ตามกฎหมายจะจัดการได้หรือไม่ได้แต่สุดท้ายกฎแห่งกรรมจะเอาชนะทุกสิ่งและผมเชื่อว่าถ้าผมไม่ตายซะก่อนผมจะได้เห็นความวิบัติของคนพวกนี้ซึ่งก็ไม่รู้ว่าใครบ้างแหละที่มาทำระยำตำบอลกับวงการฟุตบอลไทยก็ขอให้มันโดนบทลงโทษจากฟ้าดินที่สาสมจริงๆแล้วกันและวันนี้ถ้าเกิดผมมีโอกาสได้เจอมาดามแป้งเนี่ยผมจะบอกทีเด็ดอย่างหนึ่งนะครับที่มันจะปลดล็อกทุกสิ่งและทำให้ฟุตบอลไทยกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้จริงๆอยู่ที่ว่าท่านจะทำหรือไม่ทำแต่ผมจะพูดถือว่าผมได้พูดแล้วแต่ผมบอกไม่ได้จริงๆว่าเป็นเรื่องไหนนะครับก็รอดูแล้วกันถ้าอนาคตมันเกิดขึ้นเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกทีทั้งหมดนี้คือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐนะครับฝากติดตามด้วยกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube แล้วก็ใน Facebook นะครับรวมถึงใน TikTok ก็กดติดตามไว้ได้เลยถ้ามีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆหลังจากนี้ครับเราจะได้ไม่พลาดในการติดตามกันเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ